เช้าวันนี้เพียว ปีย์วรา เรืองอร่ามไทยซูเปอร์โมเดล 2011 พร้อมอุไรศรี วัตรสังข์ โฟโตเจนิกโมเดล และสุกัญญา หวายสันเทีย เข้าขอบคุณคุณสาระ ล่ำซำ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด ที่ให้การสนับสนุนการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2011 ที่ผ่านมา พร้อมมอบกรมธรรม์ประกันชีวิตให้แก่คณะไทยซูเปอร์โมเดลอีกด้วย ส่วนช่วงบ่ายคุณสรันวิรุตมวงศ์กรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 พร้อมคณะไทยซูเปอร์โมเดล 2011 เข้าพบรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เพื่อมอบเงินจากกิจกรรมการโหวตโฟโตเจนิกโมเดลผ่าน SMS จำนวน 610,899 บาท ให้กับทางมูลนิธิได้นำไปใช้ประโยชน์ด้านต่างๆต่อไปค่ะ
หลังจากที่ยิ้มได้รับตำแหน่ง Photogenic Model มานะคะก็มีผู้คนเนี่ยค่ะรู้จักยิ้มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยิ้มเนี่ยอยากจะขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคนที่โหวตให้ยิ้มค่ะ
อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ คณะไทยซูเปอร์โมเดล 2011 ค่ะ พวกเราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ